สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roller Coaster วู้ในโทรศัพท์นะครับผม นะโอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา ทำการเล่นกันนะครับ นะในมือถือนะ ต่อไปเนี่ยเราจะซื้อ เจ้านี่ มันคืออะไรวะ อ่ะให้กดเงิน นี่ ทีนี้ก็ สร้างทางเดินนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะสร้างเยี่ยแม่งก็สร้างนะเนี่ย โอเค ไปกดเงินจ้ะไปกดเงินซะ จะได้เอาเงินมาจ่าย ต่อไปเนี่ยที่เดียว เดี๋ยว ต่อไปมันมีอะไรอีก ต่อไปเนี่ย เจ้าเครื่องเล่นเนี้ยที่เดียวไม่พอครับ ต้องจัดสองที่ จะได้ดูดีมีออร่าหน่อย นี่ พูด มีแต่เครื่องเล่นเนี้ย <laughs> โอเคครับต่อไปเนี่ยเราจะรับภารกิจ นี่ ได้แล้ว มันเป็นอะไร มันคืออะไรอ่ะนาย เดี๋ยวดูแป๊บนะ เดิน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  โอ้ไอศกรีมไอศครีมกันเลย โอ้ไอศครีม ร้านไอศครีมเหรอครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราต้องหันหน้าร้านให้เป็นแบบนี้ ถูกต้อง แล้วเราเนี่ยควรสร้างทางเดินไว้ นี่ เยี่ยมไหมวะ โอเคได้ ไอศครีม ไม่มีไฟเหรอไม่มีไฟให้กูเลย ช่างมันครับแต่ยังไงเนี่ยเราก็ได้มาแล้วนะสองเครื่องเล่น ต่อไปเราควรซื้อ เจ้านี่มา นี่อยู่ไหนวะ เอามาดีเฮ้ย มึงไปส่งไปซ่อนอะไรเหรอ ออกมาเนี่ย นี่เราควรตั้งไว้ ต่อไป เฮ้ยมันมีของเล่นใหม่ว่ะ Family โอ้ มีด้วย 10,000 แม่ง โอเค ได้ แล้วครับ 40,000 กว่า What the heck โอ้ยนี่ยอดฮิตครับยอดฮิต เอ้ย อันนี้ต้องตั้งไว้ ไกลๆนี่ เจ็ดเด้ เงินกู <laughs> เงินกู ไอ้ไฟ เงินของฉันหายไปไกล คืออะไรเนี่ย โอเค มีคน อยากเล่นลูกโป่งเหรอ ได้เดี๋ยวแป๊บนึง ลูกโป่ง ร้านเหี้ยอะไรเนี่ย 2,400 เยี่ยม แม่งทำไมต้องมากองตรงนี้หมดเลยวะ เดี๋ยว ตรงนี้ เจ้าร้านนี้แหละครับ ควรขายเอาไว้ โอเค นี่ ทีนี้ก็ ทำทางเดินซะ อยู่นี่ ทางเข้า นี่ นี่ ได้ นี่ ทุกอย่างโหดครับ ไม่มีอะไรสู้เราได้ละ เข้าไปดูกัน เจิมจะเดิมเจิม เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ้าวแม่งโฆษณาเฉยเลย5 นาที ขอโทษกับโฆษณานี้ด้วยนะครับ แม่งเอ้ยมึงมาโคตรอะไรเนี่ย เจิมจะเดิมจะเดิม นี่ ว้าวได้เฉย อ้าวแม่งเอ้ย เยี่ยมแบบนี้ดิวะ เครื่องเล่นกู ขอไปดูหน่อย ดูยังไงวะ ก็วันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ดูเครื่องเล่นให้คุณไม่ได้ แต่รอบหน้ากูได้ดูแน่ๆ อูมีช้างด้วยครับ กี่บาทวะ 20,000 กว่า พ่อมึงจ่าย โคตรเยอะเลย ช้างเลยหรือ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้เราต้องซื้อใช่ไหม โอเค ถูกแม่ง อะไรเนี่ย อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยว เขาสอนอยู่นะ เพราะเราทำไม่เป็น โอ้ เหี้ยแล้วเนี่ย โอเค อะไรเนี่ย ลูกโป่งนี่คืออะไรครับ อ๋อ นี่ไงร้านลูกโป่ง โอ้โห หาอยู่ตั้งนาน What the เพื่อคุณลูกค้า ร้านลูกโป่ง หันดิเฮ้ย มึงหันดิ มึงหันดิ หันยากนะ นี่ ได้แล้วครับ ร้านลูกโป่ง เพื่อคุณลูกค้า โอ้ย 25 22เองเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอภารกิจ เยดโด เจนจะเดินเจิม มีร้านส้ม ซ่อมด้วยครับ โหจิ๊บ เฮ้ย โอ้โห แสนกว่า What the fuck เดี๋ยวขอสะสมเงินแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ย นี่คือร้านอะไรเนี่ย อ๋อ เจดดี้แบร์ เจดดี้แบร์ เจดดี้ What the heck เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งขอ ทำพื้นที่หน่อย โอเค โอ้ และไหนนั้นเมืองของเราจะอยู่ดีมีสุข What the fuck เดี๋ยว เจิมเจอเดิม เจิมเจอเดิม เงินของกู นี่เราต้องทำร้านแฮมเบอร์เกอร์ให้เยอะๆใช่ไหม รู้สึกว่ามีคนต้องการลูกโป่งโคตรเยอะเลยครับ โอ้โห ดูแม่งเข้าทางออกดิ ไอคนที่หิวหิวอยู่นะ เดี๋ยว เข้าไปดูได้ไงวะ เดี๋ยวค่อยศึกษาก็ได้ เนี่ยอยากซื้อชิบหายเลยเครื่องเล่นเนี่ยโหด100,000 กว่า จะเอาอะไรไปซื้อวะ แม่งหมามา แฮะ ไป แฮะ โอเคครับ ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากหมามา โอ้ย โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอเยอะๆเลยเนี่ย ขอเยอะๆ ผมว่าผมจะทำ ฉลอง 50 ซับ โอ้ นะครับ เพื่อทุกคน เอ้ย เพื่อกูดิเฮ้ย เพื่อทุกคนด้วย ผมจะแจกอะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะแจกอะไร <laughs> โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ มี EP หน้าแน่นอน สวัสดีครับ นั่นเนาะ